เช็คด่วนเลยค่ะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการคนละ 200 บาทที่จะเข้าบัญชี ในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าสิทธิบัตรคนจนรอบใหม่ใช้ผ่านบัตรประชาชนทำไมบางคนได้บางคนถึงไม่ได้ และเดือนมิถุนายนนั้นเข้าวันไหนดูคลิปนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสรุปให้ฟังนะสำหรับเบี้ยความพิการนะคะ คนละ 200 บาทต่อเดือนนั้น ในเดือนมิถุนายนนั้นมีเงินเข้าวันไหนบ้างนะ ซึ่งบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะคะ สรุปเรื่องนี้นะคะก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทในเดือนมิถุนายน 66 นี้ค่ะ กรมบัญชีกลางนะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีของผู้ดูแล หรือเป็นบัญชีที่ได้รับเบี้ยความพิการจากอปทนะคะ เป็นการโอนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ในวันที่ 20 มิถุนายน 66 นี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยจะต้องยืนยันตัวตน ภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 66 นะคะ ถึงจะได้รับการโอนเงินในรอบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนคนพิการนะคะที่เคยได้ไปแล้วก็จะได้ตามปกติเลยนะคะ และคนพิการที่ได้รับเงินสดก็ให้ติดต่อไปทางอบต.นะคะ คนพิการที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 พฤษภาคม 66 ก็ให้รอรอบโอนเงินนะคะ ในรอบเดือนกรกฎาคมปี 2566 นั่นเองค่ะ และเขาจะย้อนหลังนะคะให้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเลยจนถึงรอบปัจจุบันนะคะ และสำหรับเรื่องนี้นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือติดขัดปัญหาตรงไหน อยากสอบถามสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มมาตอบคอมเมนต์ให้ค่ะ และถ้าเกิดว่าอยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ เดี๋ยวไปตามข่าวแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ